สร้างลิงก์ Microsoft Teams ผ่านโปรแกรม Outlook อันนี้เป็นการสร้างลิงก์ประชุมแบบง่ายๆ ที่ส่วนมากคนนิยมใช้งาน เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาแนะนำนะแบบนี้มันง่ายจริงๆ ง่ายกว่าสร้างในตัว Microsoft Teams ตั้งเยอะ เวลาเรากดเปิดที่ปฏิทินเนี่ย มันจะลิงก์มาแบบนี้เลยนะผมจะมีลิงก์ให้กดคลิกเข้าเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปชมในคลิปพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TI-TEAM นะครับผมช่องนี้นำ Trick การใช้งานฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ในด้าน IT ต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคมาครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้เนี่ยคลิปวันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้งาน Microsoft Teams เนาะในการสร้างลิงก์ประชุมแบบง่ายเนาะผ่านตัวโปรแกรม Microsoft Outlook ซึ่งเป็นโปรแกรม Email ที่เราใช้งานอยู่แล้วเนาะหลักๆคลิปนี้จะเหมาะกับคนที่ใช้งานองค์กรเป็นหลักเนาะซึ่งบริษัทที่ผมทำงานอยู่เนี่ยจะใช้แบบวิธีนี้เป็นซะส่วนใหญ่เนาะแทบจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมอ่ะโดยปกติทั่วไปนะเวลาเราจะสร้างลิงก์ประชุมนะครับเราอาจจะอยากมาสร้างแบบใน Microsoft Teams อย่างนี้มันก็อาจจะมาเข้า Microsoft Teams ปุ๊บคลิก Calendar แล้วก็อ่า New นะผมหรือจะเป็น New Meeting อย่างเงี้ยนะผมหรือจะอ่าหรือจะสร้างแบบ Schedule Meeting อย่างนี้นะผมซึ่งมันจะค่อนข้างแบบหน้าตาเราอาจจะไม่คุ้นแล้วก็ค่อนข้างจะยุ่งยากในการจัดการนะครับผมทีนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการสร้างในตัวโปรแกรม Outlook เลยนะครับผมถ้าใครใช้งาน Email อยู่เนาะทำงานบริษัทหรือใช้งานที่บ้านก็แล้วแต่เนาะถ้าใครรู้จักโปรแกรม Microsoft Outlook เนี่ยน่าจะคุ้นๆหน้าตานี้เมลที่ผมจะใช้เนี่ยจะเป็นเมลนี้เนาะเป็นเมลองค์กรเนาะที่เราใช้สร้างทีมนะครับผมวิธีการสร้างก็คือนะครับให้ไปที่ New เนาะมาที่แท็บ Home ก่อนไปที่ New ตรงนี้ครับผม นี่ แล้วมันจะมีไอคอน Team Meeting ขึ้นอยู่ตรงนี้เนาะวิธีนี้ง่ายจริงๆครับอ่ะก่อนที่ผมจะสร้างเนาะผมขอไปลบลิงก์เดิมออกก่อนผมสร้างไว้เมื่อกี้นะอ่ะโอเคหายไปแล้วนะครับผมก็คือวันนี้นะ ไปที่ข้อความใหม่นะผม New นะผมถ้าใครไม่ขึ้นตัวนี้แนะนำให้อ่าถอนทีมออกก่อนเนาะแล้วก็ติดตั้งทีมใหม่นะผมถอน Microsoft Teams ออกก่อนแล้วก็ติดตั้ง Microsoft Teams ใหม่แล้วก็เปิด Outlook ขึ้นมามาดูว่าขึ้นหรือเปล่าถ้ายังไม่ขึ้นอีกนะผมให้ไปที่ไฟล์ Option นะครับแล้วก็ Add in ตรงนี้นะผม ดูว่ามี Add in ที่เป็น Microsoft Teams หรือเปล่านะผมถ้าไม่มีเนี่ยก็กด Go แล้วก็ไป Add ติ๊กเข้ามาเนาะเนี่ยเห็นไหมมันจะมีติ๊กถูกอยู่ตรงนี้เนาะให้ติ๊กเข้ามาแล้วกดโอเค นะครับ แต่ปกติมันจะขึ้นอยู่แล้วแหละนะครับผมไปที่ New เหมือนเดิมครับผมเลือก Team Meeting ครับมันจะขึ้นมาให้แบบนี้เลยเนี่ยลิงก์มันจะขึ้นมาทันทีนะผมอัตโนมัตินะครับผม แล้วก็จะไปลิงก์กับ Microsoft Teams ของเราด้วยนะผมแล้วก็จะไปขึ้น Calendar ของเราด้วยนะผมเราก็ตั้งชื่อ Meeting ที่เราจะประชุมเนาะสมมติผมตั้งเป็น Meeting ทีม A อย่างนี้หรอทีม A เนาะ เชิญใครบ้างอย่างนี้เนาะเราสามารถ เลือกได้เนาะว่าจะเชิญใครบ้างผมผมเชิญแต่วิษณุเนี่ยเชิญแต่ชื่อตัวเองเคประมาณนี้นะผมสามารถพิมพ์ได้เลยจะเชิญกี่คนก็ได้เนาะเลือกวันที่ว่าจะตั้งประชุมวันที่เท่าไหร่เนาะสมมติผมเลือกเป็นยี่สิบหกอ่ะ ยี่สิบหกช่วงประมาณแปดโมงนะครับผมแปดโมงถึงแปดโมงครึ่งแล้วกันนะครับผมจะให้มันเตือนทั้งวันเลยหรือเปล่านะผมหลักๆเขาก็จะไม่ต้องไม่ต้องเซตอะไรนะก็เซตเวลานี้เดี๋ยวมันจะแจ้งเตือนก่อนประชุมเนี่ยประมาณสิบห้านาทีนะผม location จะใส่ไหมอันนี้ไม่ใส่ก็ได้นะผมหลังจากสร้างเสร็จแล้วปุ๊บกด send ได้เลยครับผม เดี๋ยวลิงก์เนี้ยจะไปขึ้นที่ Email ปลายทางที่เราเชิญไปเนาะก็ให้เขากดยอมรับคำเชิญในการประชุมนะครับผมพอกดยอมรับหรือเขาไม่กดก็แล้วแต่นะผมก่อนสิบห้านาทีเนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นเตือนอยู่ดีว่ามีการเวลามันเด้งเนาะสามารถกดเข้าไปดู ตรงนั้นเลยก็ได้มันจะเด้งปึ้งขึ้นมาหน้าจอเลยสามารถ double click เข้าไปดูแล้วปุ๊บมันจะเห็นเป็นลักษณะนี้ครับผมนี่หรือถ้าไม่เด้งนะ เราสามารถเข้าไปดูใน calendar ของเรา แล้วมันจะขึ้นเลยตรงนี้นะครับสามารถ double click เข้าไป อ่าแล้วก็กดคลิกตัวนี้เพื่อจอยเข้า meeting ได้เลยนะครับแต่ถ้ามันเด้งปุ๊บเราสามารถกด double click ตรงที่มันเด้งนี่แหละมันก็จะเข้ามาหน้านี้เหมือนกันเราสามารถกดคลิกจอยแบบนี้ได้เหมือนกันนะผมก็จะสามารถเข้าลิงก์ประชุมนั้นเลยทันทีนะผมเวลากดเข้าลิงก์เนาะก็จะเขาก็จะให้ set default ว่าจะเปิดไมค์ไหมนะครับผมจะเปิดกล้องไหมนะผมอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมว่าเราจะเปิดหรือไม่เปิดเนาะเขาจะมีให้เราเลือกก่อนนะครับผม อ่ะสมมติผมกดปิดไปนะก็กดจอยเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นการเข้าสู่ meeting เรียบร้อยแล้วเนาะก็รอคนอื่นเข้ามาเนาะนี่สมมติ meeting เสร็จปุ๊บกด leave ออกไปนะครับหลักๆการสร้างลิงก์ Microsoft Teams เนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะลองไปทดลองสร้างดูเล่นๆก็ได้เนาะอาจจะ test สร้างดูสักประมาณสมมติตอนนี้แปดโมงอาจจะ test สร้างดูประมาณแปดโมงครึ่งเนี่ยว่า meeting เนี่ยมันจะแจ้งเตือนเราหรือเปล่าอาจจะมี Email ไปหาปลายทางหรือเปล่าจะมีจะมี ลิงก์เนี่ยอยู่ที่ calendar ของปลายทางกับต้นทางหรือเปล่านะผมลอง test วิธีนี้ดูวิธีนี้ผมว่า work สุดแล้วในการสร้างลิงก์ประชุมของ Microsoft Teams นะผมโอเคหลักๆก็จะประมาณนี้แล้วกันนะผมใครอยากได้ trick อะไรในการใช้งานพวก Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ในองค์กรนะผมสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้ดูได้รับชมกันนะผมเผื่อผมเคยทำส่วนนั้นมาแล้วนะเพราะว่าผม มีการ support user ที่อยู่ในองค์กรมาซะส่วนใหญ่นะก็อาจจะมีประสบการณ์อยู่บ้างนะครับผมโอเคเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ